สบายดี วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดเมืองงอยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะครับ มาดูตลาดนัดเมืองงอยนะครับ นะ เอออันนี้ก็เครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ ใครวะเนี่ย ลิน มาหยังบ่ไปเฮียนบ่ <laughs>
อุ่นมาลืมตะกูแหละ
ผัดหมี่
ลืมตะกูแหละ
มามา
ยัง <laughs> ลืม
<laughs> ยายขวดนี่คืออะไรอ่ะ
น้ำพัก
น้ำพัก
น้ำเต้าแจ้วเนี่ยน้ำเต้าแจ้ว
อ๋อ อันไหนก็คือกันบ่
คนจะมาสมใส่โรดอยู่ในทิม
กินนะ กินนะ <laughs> ว่า เออกับใจ ไป ไปเฮียนบ่มื้อนี้
ไปหนองเขียว
เอาไปหนองเขียวไปเฮ็ดหยัง
ไปยามหญ้า
ไปยามยาอ๋อ จะกินอ่ะขออันหนึ่ง
มาขับแรกนี่พี่น้อง
<laughs>
อาดูแม่น้ำบ่
แมน <laughs> บอ ลูกเขา
เอา
มีขนมจีนเหมือนของไทยเลยอ่ะ <laughs> โซนนี้ก็จะเป็นขนมนะครับ ว่ากินข้าวเช้ายัง มามามา
กิน กินนี่
มามาเลือกเลย มา
เอาแม่กินนี่แหละ นั่งไหม
เอานั่งเลยไหม เอามานั่งเลยนั่งเลย
มือป้าก็อยู่เพื่อนก็เป็นเด้อ เออป้อน กินไหมแอนแจ้งเอาไหม
น่ากินว่ะ เรื่องข้าวเช้าเด็กๆนะครับ
เอาใส่ถุงห้าพันเลยเด้อ
เด็กๆมัธยมจะพาไปเล่นน้ำ เราจะไปเล่นน้ำที่สายน้ำอูนะครับ อันนี้เรือของชาวบ้านนะครับมาจอดพักไว้ เรือชาวประมงนะครับ ไป ไปน้ำแข่งกันปะ คุณ ไปปะไปปะ เล่นเสร็จเราไปหาอะไรกินดีกว่านะ เขาว่ายข้ามกันนะ ไปเล่นนู่นหมดเลยเหรอ
นี่ขี่เรือไปกับเขาขี่เรือขี่เรือไปกับเขาแม่ ไปข้างบนนู่น ไปไหม
ไปไหนไปหา
ไปที่ข้างบน
ไปหาเด็กๆกันละ
เอาไปนี่ ไป
โอ้ยค่อยๆไป ไปเลยเด้อ
ไปนำดู
นู่นไงอันน้อยนู่น ให้ค่อยๆไปเด้อ โอเค มาเล่นน้ำนะทุกคน อ้าวไปรับพวกผู้หญิงมาไปรับพวกผู้หญิงมา ส่งพาไป โอเค ไป เดี๋ยวไปเล่นกับเด็กๆนะฮะทุกคน บ่ฮ้อนบ่ ฮ้อนก็ลงน้ำ
เปิดจะลงแม่ให้
<laughs> อันนี้ เด็กน้อยอยู่ในนี่บ่
มาด่า
มีใครอยู่ห้วยแสนบ่ บ่มีบ่ ไหน ไหนห้วยแสน นี่บ่
อืม
อันนี้จะไปอยู่ห้วยแสนอาทิตย์หนึ่ง
ไอ้เป็นไทยบึงงู
ไทยเมืองงอยคนเมืองงอย
อันเลียงไทยเซียน
อ๋อ อ๋ออันนี้มาจากไทยไทยแลนด์ฮู้จัก
โอ้
สอบดูทีวีไทยป่ะ
เบิ้ง
อ๋อดูเรื่องยังตอนเนี้ย ข้าวเหนียวทองคำป่ะฮู้จักป่ะ เบิ่งคู่มือแม่น
เบิ้งสักสามสิบเอ็ด
ช่องสามสิบเอ็ดคักว่ะ วันนี้ก็จังเลิกเรียนไว้ใช่ อ๋อมีงานบุญนั่นป่ะ
บ่เฮ็ดงานนี่ทำงาน ลาพัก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 
หรอ นี่มาเล่นน้ำคู่มือป่ะเนี่ย
มา
เขาอาบน้ำในเฮือนหรืออาบน้ำในนี่
นี่เด้น้ำเหือนเด้
อ๋อ
มีได้งานเบิ่งเดียวจังได๋บ่เจ้าเจ้าจีเอฟเจ้าเจ้าจะจบ
อันนี้เด็กๆเมืองงอยนะครับมาเล่นน้ำ เดี๋ยวจะลอยข้ามแม่น้ำอูนะครับ
บ่พ่องเหรอ
เห็นปะเห็นปะ ก็ส่องตาม
เย้ เย้
ไอ้
ส่วนมันตัดเถิบเอาสิถ้าถ้าเต็มสิ่งมากกว่า ลงก่อนได้เกียรติไอ้พวกคุณเลย ที่ไหนก็จะพวกเรามาพี่แม่ ว้าวช่วยเพื่อนใจตุกลุกกว่าโอ้วันดูรวยเฮามึงนั่นเฮาก็รวย อาจารย์อาจารย์ตัดลุ่มอาจารย์ อาจารย์ จะอีลงลุ่มเลย
นู่นเด็กๆลอยข้ามไปแล้วนะครับ โอเคดูเด็กๆลอยนะครับ ข้ามแม่น้ำอู มารับแน่รับแน่ตรงนี้ เฮ้ยถ่ายน้ำเด้อ มานี่มานี่ อืม โอเค โหมาดูเด็กๆว่ายน้ำ โคตรเก่งเลย เนาะ
อ๋อ ส่วนพวกเขาเมือตรงนู้นอ่ะ
เราไปฮะ
ส่วนเขาเมือตรงนู้นอ่ะ
เขาจะไปยังไงเดินเหรอ ว่าน้ำไหลแรงนะเนี่ย
คือเรือครับ
อย่าจับเด้อเดี๋ยวล่ม เดี๋ยวจะจมเดี๋ยวกล้องเปียกน้ำ ระวังระวังเออ ไปอ่ะโอเคไปแล้วเด้อไปทาอยู่ทาน้ำนู่นเด้อ ไป อยู่ในน้ำมันบะหนาว เศร้าแล้ววะอ้อย
หนาว
โอ้โหทำไมไวแท้
หนาว ผมมีแห้ง ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
แล้วแต่ อยู่ฝั่งนี้
เนาะเนาะก็เป็นนะ เนาะ เล่นกระต่อไว้เหรอ
จะคนมาเลย
เนี่ยเล่นหมากอะไรก็ไม่รู้นะ
ไหนที่ไหนมีกิน พามาดูหอพักนักเรียนมัธยมเมืองงอย ไหนครัวอยู่ไหน
นั่นตรงนู้นตรงนู้น
ถ่ายได้ใช่ไหม
ถ่ายได้ถ่ายได้
อันนี้หอพัก หอพักผู้ชายผู้หญิงไง
อ๋ออยู่รวมกันหมดเลย
ทั้งผู้ชายผู้หญิงไง
อ๋อ
อยู่รวมกันได้เหรอ
อ๋อ
สลับห้องนี้ได้เลยเหรอ
อืม
อันนี้เป็นหอพัก
ผู้หญิง
นักผู้หญิง
ผู้หญิง
เหรอ
ผู้ชาย
อ๋อผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันหมดได้
อยู่ได้
อ๋อ
ด้วยกัน ไหนเดี๋ยวพาไปดูห้องครัวนะครับ ห้องพักเข้าได้เหรอเข้าได้ใช่ไหม
เออมาอาจจะลกนิดนึงนะ
เข้าได้ปะ
มีข้าวหรือเปล่า
หุงข้าวเหนียวนะครับอันนี้หุงข้าวเหนียว
ลี่
เก่ง
ลี่
ยึก
ขวด
โอเคคือเวลาส่องก็ ต้มยังต้มยังเนี่ย
ติดติด
อ๋อ
อ๋อนะฮะ
ต้มผัก ไป มาให้เขา เขาได้ปะ
เขาเขาได้เขาได้
เขาได้ปะอันนี้ฝั่งผู้ชายปะ
อ๋อ
ฝั่งผู้ชาย เดี๋ยวมาดูอันนี้ห้องห้องหญิง
อ๋อ
อันนี้ห้องผู้หญิงนะครับห้องครัวผู้หญิง เขาเข้าเนี่ยได้ปะ
อ่าได้ได้ขับไปเลย
ได้ได้โอเค มืดไหมเนี่ยมืดไหม
นะครับ
อันนี้เห็นยังเนี่ย
ตุมี
ต้มมี
ต้มมี
โอ้
ต้มน้ำ
ต้มมาม่านะ
ร้อนอ่ะ
เอาต้ม ต้มน้ำโอเค ที่ต้มยังกินเลย ต้มมีโอเค อันนี้ต้มต้มผักแน่ๆเลยต้มผัก
ดุย
แล้วผักมัน
อันนี้ไปหามาจากไหนเนี่ยเอามาจากเฮือนหรือว่าเลิกเรียนแล้วไปหามา
มาจากบ้านมา
เอามาจากบ้านเหรอ
อ๋อ ตอนนี้ต้มอะไรอ่ะ
เราเนี่ยเมาเมา
ต้มมะเขือ มะเขือใช่ไหม
อืม
มันมืดหน่อยนะ
นึ่งข้าวนะ
ไม่มีไฟนะครับ อันนี้ตอนคืนมีไฟ
ดูนะห้องรกมาก
หรือว่าใครยังไม่เปิดเปิดตอนกี่โมงจำโมง หกโมง
เปิดได้
ไม่เป็นไร เปิดเปิดได้เหรอ
ได้ได้
เปิดสว่างยังไม่ถึงหกโมงอันนี้
เปิด นึ่งข้าวนะ
โอเค
สวัสดีทุกคน
ไปเลยนะ
ไปไหนต่อวิวข้างบนด้วยนะ ตรงนี้วิวสวยมากนะครับ ทางนู้นนะครับถ้าใครอยากชมวิวของเมืองงอยเก่านะครับ ทางนู้นขึ้นไปชมวิวได้นะครับ ข้างบนนะ top view สูงที่สุดแล้ว นะเดี๋ยวพาไปดู นักเรียนเตะบอลนะครับ
บ้านบ่บ้าน
ผู้ใหญ่นะครับจะเตะฝั่งนู้นนะครับ นะ
ตอนนี้
ฝั่งนี้ จะเป็นเด็กๆนะครับ ผมแก่แล้วนะครับ เล่นฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> นะ อ่าเล่นน้ำในบ้านนี่ ฮะ เล่นฝั่งโน้น แก่แล้ว
อ่ะเล่นได้เล่นได้
บอกว่าเป็นยัง กลับดีกว่าเรา
กลับนะกลับหอ